ก่อนหน้านี้มีไขมันขึ้น 400 แล้วก็มาเป็นเส้นเลือดสมองตีบปวดขา มันปวดร้าวลงขาแล้วมันก็เดินไม่ได้ มันลุกไม่ขึ้น มันปวดมาก มันหนัก ก็มาเจอหมอนกแนะนำให้กินเห็ด3 PQQ 2โรจุนหง2กินไปแล้วมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆกล้ามเนื้อเรามันแข็งแรงขามันแข็งแรง มันไม่อ่อนแรงเหมือนแต่ก่อน เวลาเดินไปไหนก็ไปได้ แต่ก่อนเดินไม่ได้เลย ต้องมีคนพยุง ไม่ต้องใส่แว่นตาดำเหมือนแต่ก่อน มันมองอะไรมันก็ไม่น้ำตาไม่ไหล พอกินแล้วเห็นผลก็เลยแนะนำคนรู้จักบ้าง ให้เขาลองกินดู เขาก็บอกเขาก็ดีขึ้น ดีใจค่ะ ให้เขาดีขึ้นเราก็ดีใจ เพราะเราเป็นมามันก็ ทรมานเนาะกับการปวด